ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
First Guitar Toy Review งานเกราะเหล็กคูกะ Ultimate นะครับ ตัวนี้ก็ขาดแค่อึนดาคูบ้านะครับ ก็ครบหมดทุกอย่างนะครับ ก็กล่องก็ยังสวยดีอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆกล่องกันด้วยนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ดูรอบกล่องกันครบแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะทำการแกะกล่อง unbox กันแล้วนะครับ ว่าแพ็กเกจข้างในเป็นยังไงได้อะไรบ้างนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการแกะกล่อง unbox กันแล้วนะครับ เป็นถาดพลาสติกนะครับ ด้านในติดติดนะครับ ก็เป็นอันนี้ให้ด้วยนะครับ พลาสติกครอบด้านบน นี่ก็สินตัวสินค้านะครับ มีคู่มือมีแผ่นกระดาษรองฐานด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็เป็นงานเกราะเหล็กนะครับ ก็อาวุธครบด้วยนะครับ ก็สินค้าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะลองแกะออกมาแล้วก็ประกอบให้ดูนะครับ ว่ามันจะรูปร่างเป็นยังไง แล้วก็จะวางบนฐานให้ดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวละครมนุษย์กันก่อนนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงขยับอะไรได้บ้างนะครับหัวนี้ก็ขยับขึ้นลงนะครับ แต่หมุนมันจะหมุนคอไม่ได้หรือเปล่า ไม่กล้าหมุนแรงนะครับ แขนนี้ก็ยกขึ้นได้อย่างนี้นะครับ ขากลางได้ข้อเท้าหมุนได้หักขึ้นหักลงได้นะครับ ข้อเท้า แต่ไม่อยากหักแรงนะครับ เพราะว่าขาก็เริ่มอ่อนๆแล้ว เพราะว่ามันเก่านะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะประกอบแบบสมบูรณ์ให้ดูนะครับ นี่ครับหมวกแล้วก็ใส่ไปด้านหลังนะครับก็ส่วนเข็มขัดก็เหมือนจะเป็นเหล็กนะครับ ส่วนเกราะตัวนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับ ก็แกะจากด้านหลังนะครับ รู้สึกว่าจะมีงานก๊อปสมัยก่อนผมเคยซื้อตอนเด็กนะครับ เป็นพลาสติกทั้งหมดแล้วก็ดึงเกาะหน้าเกาะหลังออก แต่อันนี้เป็นเกาะแบบเปิดจากด้านหลังนะครับ ก็เป็นเหล็กนะครับเสียง นะครับ เดี๋ยวจะรีบประกอบให้เสร็จแล้วเอามาให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าฐานนี่ตอนแรกขามันอ่อนๆนะครับ แต่ว่าพอเจอฐานนี้เข้าไปก็ยืนแข็งดีเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวคิดว่าได้อาวุธมาเยอะมาก ทั้งที่ในหนังไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็ได้อาวุธมาก็คุ้มแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี figure ขยับของร่างต่างๆ ที่เราอาจจะหาแยกหาอะไรได้ แล้วก็อาจจะสามารถเอาอาวุธพวกนี้ไปใช้แทนกันได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียของอาวุธก็คือตรงปลายอาวุธอะครับ มันเป็นเหมือนซิลิโคนเป็นยางอะครับ มันจะนุ่มมากแล้วก็อาจจะเสียหายได้ก็ต้องระมัดระวังกันนะครับ โอ้เห็นไหม <laughs> ร่วงร่วง ขามันอ่อนนะครับ ตรงนี้ก็อ่อนแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ยังเหลือดาบของไททันอยู่นะครับ นะครับ ที่ไม่ได้ออกมา เพราะว่าเสียดายนะครับที่คูกะตัวนี้ให้มาแค่สองมือนะครับ ถ้าให้สามนี่ก็จะได้ถือให้หมดเลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขามันอ่อน <laughs> ขาอ่อนนี้แล้ว
Complete.